เอามาน้องมามาเป็นสัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลถึงบางกอกไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สมองพี่จะพาไปเที่ยวถ้าน้องคนเดียวมาไม่ใส่ก็ได้มาน้องมามาเป็นสัญญาของพี่ได้ไหมโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลถึงบางกอกและสูงยาวอาดลาดมาพ่อปลาคนตาอ่อนตอนถ้าพอเห็นแต่ได้ยังละอ่อน
นี่อะไรกันเนี่ย
เห็นแต่น้อยที่คอดมมึงก่อนเห็นแต่น้อยที่คอดมมึงก่อนเดี๋ยวนี้ยางก่อนละมีไปแล้วไปมีละไปละมีไปแล้วไป ยิ่งสนุกครับท่าน เดี๋ยวก่อนจ้ะน้องทอง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เจ้าพี่ ทำไมหยุดกระทันหันเช่นนี้ล่ะเบคะเจ้าพี่มีอะไรหรือเปล่าเบคะ
เออ พอดีว่า เราเดินไวเกินไปนะพี่เริ่มเหนื่อยซะแล้ว
อ้าว
หยุดพักคุยกันสักครู่หนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ได้สิเบคะเจ้าพี่เจ้าพี่จะคุยอะไรกับหม่อมฉันเหรอเบคะ
จริงๆแล้วนะ พี่นะ ไม่ได้อยากจะมาดูดอกไม้หรอกจ้ะ
อ้าว
เพราะว่าที่แผ่นดินโกศลของพี่นะพี่ดูจนเบื่อแล้วแต่จะว่าไปดอกไม้ที่อุทยานหลวงนะ สวยสู้น้องรุ้งทองไม่ได้เลย
ขอบพระทัยเบคะที่ชมหม่อมฉัน แต่ว่าหม่อมฉันว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเบคะอีกเพียงแค่7 วันเท่านั้นเราจะได้มีเวลารู้จักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะเบคะ
แต่พี่ก็รู้สึกว่ามันนานเกินไปนะการที่เราได้อยู่กันสองคนแบบนี้นะมันก็ดีเหมือนกันเราจะได้รู้จักใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นไงจ๊ะ
เจ้าพี่ ดีเบคะแต่ถ้าหากว่าถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วงั้นหม่อมฉันขอตัวนะเบคะ
เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหนแล้ว ดูเหมือนไม่ค่อยอยากอยู่กับพี่เลย ใครว่าไม่มีอะไรล่ะ พี่จะบอกว่า อีก7 วัน เราจะได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกันแล้ว
เบคะ
แต่พี่ว่ามันนานเกินไปอ่ะ
หมายความว่ายังไง
ก็ พี่ อยากแต่งวันนี้เลยอ่ะจะน้องลูกทอง
เจ้าพี่
นะ
หมายความว่ายังไง
ไปบอกเสด็จพ่อแต่งวันนี้เลยใช่ไหม
เจ้าพี่ทำแบบนี้ไม่กลัวว่าหม่อมฉันจะไปทูลต่อเสด็จพ่อหรอเบคะ
ไม่กลัวพี่จะทำเหรอ
อย่ามาฉวยโอกาสกับหม่อมฉันนะ
เอาฮันนี่เอายังเอาบ่เป็นลูกไผ่น้องคือมาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องละมีไปแล้วไป
ตายแล้ว
ละไปละมีไปแล้วไป
อย่าทำหม่อมฉันไปนะ
เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่
อะไร
มักบ่
ไม่
เอาไหมเอาเปล่าผิวก็ขาวและสูงยาวอาดลาดมาพ่อปลาคนตาอ่อนตอนถ้าพอเห็นแต่ได้ยังละอ่อน
นี่อะไรกันเนี่ย
เห็นแต่น้อยที่คอดมมึงก่อนเห็นแต่น้อยที่คอดมมึงก่อนเดี๋ยวนี้ยางก่อนละมีไปแวไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป
ฉันไม่ชอบเลย
เอาไหมคนรอสักอายเอาใดบ่ละนะ
ทำอะไรเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอามาน้องมามาเป็นสัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลถึงบางกอก
ไม่ไปหรอก
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำนะไปนำพี่บ่ละน้อง ไปนำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สมองพี่พาไปเที่ยวข้างนอกคนเดียวพาไปใส่ก็ได้
โอ้โห
เล่นอะไรเนี่ย
ว่าใจ อายแม่นแน่นอนละนะละนวลในนี่นะละนะละนวลในนี่นะพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้ แน่ใจไหม
หม่อมฉันไม่รักยิ่งเจ้าพี่เป็นแบบนี้หม่อมฉันยิ่งไม่ชอบเลยเอาไปให้พ้นนะเพคะ
โอ้โห เป็นไงครับ
โอ้โห ตายแล้ว
เอาฮันนี่เอายังเอาบอกคือลูกไผ่น้องคือมาสวยแค่ละนะมาแค่ละน้อง
เกลี้ยกราด หยุดเดี๋ยวนี้นะ บอกให้หยุดไง
แค่ละน้องเรามีแฟนแล้วไปมีละไปแล้วมีแฟนแล้วไป
เอาไปนะ
เอาไหมคนรอสักอายเอาบ่
ไม่เห็นหล่อเลย
มักบ่
มา
เอาไหมเอาเปล่าผิวก็ข้าสูงยาวอาดลาดมาเข้าปลาก็เป็นตาอ่อนตอน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าบ่เห็นก็ได้ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมมึงก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมมึงก่อนเดี๋ยวนี้งามก่อนแล้วมีแฟนแล้วไป
บอกให้หยุดไง ผมจะไม่ชอบ
มีละไปแล้วมีแฟนแล้วไปมีละไปแล้วมีแฟนแล้วไป
จะหยุดไหม
เอาไหมคนรอสำอายเอาใดบ่ละนะ
ไม่หยุดใช่ไหม ได้ มา
เอามาน้องมามาเป็นสัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนไหนถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำนะไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สมองพี่จะพาไปเที่ยวถ้าน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ใจอายแม่นแน่นอนละนาละนวลในนี่นะชอบนะละนาละนวลในนี่นะพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ ฮักจริงแท้
หม่อมฉันบอกแล้วไงว่าไม่ชอบเจ้าพี่อยากลองดีเหรอไหมคะ ได้หม่อมฉันจะไปทูลต่อเสด็จพ่อเจ้าพี่เจอดีแน่
เป็นเมียพี่เถอะ ชอบเต้นใช่ไหม
ไม่ชอบ
แต่งงานวันนี้เลยเถอะพี่รอไม่ไหวแล้วนะ
องค์ราชบุตรสองไฝทนไม่ได้ครับ หวังจะปลุกปั้มราชธิดารุ้งทอง
ส่วนสองคนหลัง
เย่
หวังจะจับมหาเล็กเป็นผัว แต่หารู้ไหมว่ามหาเล็กเป็นตุ๊ด
โอ้โห